เติมบุญให้ตัวเอง อธิษฐานจิตทุกครั้งหลังทำบุญไม่ว่าบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ควรอุทิศบุญให้กับตัวเองก่อนเสมอ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของตัวเอง ได้กระทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน รวมทั้งบุญในปัจจุบันณชาตินี้ ขออุทิศบุญนี้ให้กับตัวข้าพเจ้า ให้กับสังขารมนุษย์ของข้าพเจ้าในภพชาติปัจจุบัน เจ้าเกณฑ์ชะตาและเทวดาที่รักษากายสังขารของข้าพเจ้า ขอให้ดวงจิตวิญญาณกายทิพย์กายสังขารของข้าพเจ้าที่ได้ตกอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน สุขภาพร่างกายที่ได้รับความเจ็บป่วย ขออำนาจบุญกุศลเหล่านั้น ส่งผลให้ดวงจิตดวงวิญญาณ กายทิพย์กายสังขารของข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากวิบากกรรมเหล่านั้นด้วยบุญกุศลนี้ด้วยเถิด